สวัสดีครับพบกับช่องทีมเดียวหวังนะครับโอเค
สวัสดีครับ
เย
อยู่กับเราอีกแล้ว
้ ใช่ก็วันนี้วันที่ 18 มิถุนาเราก็
ใช่แล้ว
มา reaction กับเพลงใหม่ของวง Seventeen นั่นเองก็วันนี้ก็คือแบบพวกเราก็เหมือน
Seventeen
แบบอยากดูแล้วอะเนาะว่าเพลงใหม่มันเป็นยังไงก็แบบการกลับมาครั้งนี้ของ Seventeen ก็แตกต่างกว่าเดิม จากที่เราดู teaser มาเมื่อกี้นี้แบบเพิ่งดูเมื่อกี้เลยนะ ยังไม่ได้ดูเลยนะ คือยังไม่รู้เลยว่าคอนเซปต์อะไรยังไง
ใช่
ก็จากที่ดูแล้วเพลงน่าจะดีแหละเพราะว่าเราแบบ รู้สึกว่าเพลง SEVENTEEN ก็ออกมาดีตลอดแหละแต่ว่าก็เขาจะมีคอนเซปต์ของเขาอะในแต่ละอันเยอะพอสมควร
แต่ละ comeback
ใช่ในแต่ละ comeback คือเขาแบบเปลี่ยนคอนเซปต์ไปเรื่อยๆเลยเนาะโอเคอุ้ยตื่นเต้นเนาะ
Ready to Love ไหม
นี่ main ใคร main ใคร main ใคร
เยอะ
อ่ะ
<laughs> เลือกไม่ได้
<laughs> เออ
ไม่ก็มีวานู
อ่า
แล้วก็ ใครวะ <laughs> เลือกก่อนเลือกก่อน
เลือกอ่ะเลือกก่อนอ่ะโอเค
วานู
เดี๋ยวเราอาจจะได้ main ใหม่ในนี้หรือเปล่าก็อาจจะต้องมาดูกันเนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูเพลงของ
ใช่
Seventeen เลยนะครับ ชื่อเพลงว่า Ready to Love นะทุกคน Ready to Love โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Ready to love I dream of love
โอ้โจชัว
ชัว
ใครอ่ะดีเคหรอ
ตัวคนนี้
โอ
อู้
้
หล่อมาก ใครอ่ะผมยาว
จะไม่รู้ วานู
ฮัลโหล
โอ้ my god เป็นไงอยู่
หล่อจังเลยอ่ะวันฮู อันนี้พี่มินก็หล่อ เอ้ยฮาชิ
น้องซีเหรอ
ใช่
น้องตัดผมไม่ทำสีผมไม่อุ้ยเพียนผม เพียนคุกทำเหมือนทำผมเหมือนพี่จงงันเป็นงี้เลยอ่ะ
โอ้
เออเลิศ
เอ้ย
เออ
ซิงกวาง
คุณกวางอ้าวมาดอนอ้าวหล่อมาก พี่จูนโอ้ยสีผมใหม่
จุน นึกว่าซีดีสะดุด
โอ้จี เออเมื่อกี้คิดว่าสะดุด โอ้จีดูโตเป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นอน มาดู
โอ้ยชอบฉากนี้มีดอกไม้ อุ้ยเลิศว่ะ ดูมีความแบบ artist เวอร์พาสเทลเวอร์
เฮ้ยเดโน่
เลิศ
จิโน่
โอ้
อู้ดีเฮกหล่อมาก
โอ้ดี สีผมเลิศอ่ะ อุ้ยเสียงนางเลิศมากเลยอ่ะ เลิศแบบเลิศกว่าเดิมเยอะเลย มันแบบเต้นมีความเต้นแยกเนาะดูดิ แยกเป็นท่าเป็นท่าท่า
ใช่ คือคนกลางเมนวงกลาง
อ่า อ่า
ก็เต้นอีกขอบขอบก็เต้นอีก
อุ้ยลูกโป่งลูกใหญ่มาก โอ้ยแล้วจงฮันกับเอสคูปไว้ผมทรงเดียวกันเลยจะแยกออกไหมวันเนี้ย
อ๋อ
โอ้ยชอบฉากนี้ เล
เหมือนิท่าซิ่งของแม่เลยอ่ะ
ศ <laughs> ว่าไป
คิดถึง โอ้ยเอสคูปหล่อมาก
เออนี่ไงกลางสายฝนใน teaser ไงใช่ไหม อุ้ยเลิศ อู้ เลิศอ่ะ ผู้ชายกลางสายฝน อย่าเรียกว่ากลางสายฝนเลย
ของต้องห้าม
<laughs> เออ
อ่า
เปียกน้ำ
โอ้ เซ็กซี่
โอ้ เนี่ยแยกจะแยกไม่ออกจริงนะเนี่ยโอเค ก็คือจะแยกไม่ออกแล้วระหว่างโจชัวกับไม่ใช่โจชัวจองฮันกับเอสคูปเมื่อกี้สีผมบอลพร้อม
กับ อืม
เท่ากันเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ส่งทำไมวะคือแบบคือกำลังหาอยู่ไงวะ
ทวิน
ทำไมเอสคูปมาอีกรอบหนึ่งวะอ๋อจองฮันเออโอเคเพลงนี้ก็แบบ ก็พอนะ
พออารมณ์ feel เพลงญี่ปุ่นอะ
พอ มันก็จะเหมือนเพลงคล้ายๆแบบ
สำหรับดิบอะ
ที่เราเห็นกันแต่ก่อนก็พวกแบบ อ่ะมันจะมีจังหวะมานิดนึงเช่น
ใช่ใช่เออมีจังหวะมี
ใช่ ก็จะเป็นเพลงคล้ายๆแบบว่าพวกโดนคายแตงกับหรือเพลงอะไรที่มันเป็นช้าๆหน่อยเออแต่ว่าเป็นมีลูกเล่นมีท่าเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นในคอนเซ็ปต์ที่แบบไม่เศร้ามากไม่
เออเหมือนเออใช่ใช่ใช่
dark มากเนาะ
อืมดุมดอกไม้ไง
เออดุมดอกไม้แล้วก็แบบองค์ประกอบมีแบบเต้นกลางสายฝนอย่าเรียกว่าสายฝน <laughs> เรียกว่า set up แบบบึ้ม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 เรียกรถเขาเรียกว่าอะไรรถดับเพลิงมา แล้วแบบว่าโอ้โหอยู่บน น้ำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในน้ำเขาเรียกว่าอะไรจะพูดยังไงวะ
อยู่กลาง
อยู่กลางน้ำอ่ะ
อยู่กลางสายน้ำ
พูดงี้เดียว เอออยู่กลาง <laughs> เออเรียกไม่ถูกอ่ะช่างมาเถอะอ่ะทุกคนก็แบบว่าโอเคแล้วก็ดูแบบแต่ละคนแบบ อืม
อืม
หล่อ
มันก็
ก็หล่อเหมือนเดิม
ใช่หล่อเหมือนเดิมเพิ่มเติมบางคนหล่อมากกว่า
อืมแต่ก็ เออ
<laughs> อย่างอะไรนะ น้อง
ดีเอกเหรอ
ไม่ดีเอก็โตขึ้นก็หล่อเสียงดีขึ้นเสียงดีขึ้นมากใช่แล้วก็มีใครอีกอะตัวเล็กอะเอออูจีอูจีอูจีโตขึ้นหล่อหล่อขึ้นมาก
ดีเอก็โตขึ้นเสียงดีขึ้น อูจีอูจี อูจีโตขึ้นดูเหมือนบุคลิกเขาโตขึ้นเยอะมากแล้วก็ดีเคก็ยังหล่อเหมือนเดิมแล้วก็ทุกคนคือดูดีหมด
ใช่ เออตอนแรกจำดีเคไม่ได้
ดีเคคือดีเคกับมินกายูอ่ะจะคล้ายๆเอ๊ะมินไม่ใช่มินกายูสิวอนวูป่ะนางจะ
เออวอนวูวอนวู
คือแต่ก่อนอ่ะเคยสับสนไงดีเคกับวอนวูนางจะค่อนข้างคล้ายกัน
โอลิฟจะสับสนกับโจชัว
เออแต่ว่า ตอนนี้คือแยกออกแล้วเออก็แบบโอเคแต่แปลกเพลงนี้ไม่มีแรปเนาะ
โอลิฟจะโจชัวกับ จองฮัน เออใช่ใช่แรปน้อยแรปน้อย
น้อยมากแอบหวังนะว่าอยากให้แบบมีแรปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเหมือนมี
แต่เข้าใจ
part ที่เป็นวอนวูกับมินกายูอยู่ไง
ใช่แล้วก็เป็นเวอร์นอนด้วย
ที่เออ ใช่แต่ก็คือแบบ โอเคอะ
อยากให้แรปดูกว่านี้
เออถ้ามีแรปก็โอเคก็ชอบ
แต่เขาก็น่าจะแบบเปลี่ยนไปหลายๆคอนเซปต์เหมือนเดิมใช่
เปลี่ยนแนวใช่เปลี่ยนหลายๆคอนเซ็ปต์เหมือนเดิม
ก็นี่มันก็อยู่ช่วงคล้ายๆซัมเมอร์ใกล้ๆซัมเมอร์ด้วย
ชอบชอบชอบองค์ประกอบฉากหลายๆอย่างเลยแบบไม่ว่าจะมีแบบ ที่อยู่ในสวนที่มันเป็นแบบมีลูกโป่งเยอะๆหรือที่มันเป็นรถสีสีอะไรวะจำไม่ได้สีชมพูสีฟ้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วมีดอกไม้เยอะๆก็ชอบอะไรประมาณนั้น
ชอบ
แล้วผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นคือใคร
ตากผ้า เออ ผู้หญิงคนนั้นคือใครตอนแรกนึกว่าหนึ่งใน member
เออก็แบบเฮ้ยโจฮันไว้ผมยาวเปล่าวะเราแบบว่าคิดอยู่วะเอออะไรอย่างงี้
กลับไปไว้ผมยาวอย่างนี้เหรอ
อืมก็แบบ เออผ้าก็เลิศชอบชอบฉากผ้าเหมือนกันพี่ว่าเป็นราวเป็นตากผ้าใหญ่ๆเยอะๆก็จะเป็นแบบว่าไฮยีนเนาะ <laughs> โฆษณาไฮยีน
ตากผ้าผ้าใหญ่ๆให้ต้องเข้าบราวนี่บ
ชอบ I love
ราวนี่ต้องเข้า
มากๆเลยไฮยีนต้องเข้าแล้วแหละเนาะเออก็จะมีความแบบ คล้ายๆแบบก็ชอบนะในการใช้สี
ใช่ใช่
สีชมพูส่วนใหญ่จะเป็นสีชมพูสีฟ้าเยอะ
สีใช่ใช่สองสี
เนาะ จะออกแนวนี้มัน
สีม่วงอ่อนๆด้วย
สีม่วงอ่อนๆด้วยใช่
ม่วงอ่อนๆ ฟ้าพาสเทลอ่ะ
เออ I dream of love มาเห็นไหมในตอนแรก we used to be friend ถูกปะ ใช่ไหมฉันอ่านถูกไหม
อืม
we used to be friend เนาะ
ใช่ We used to be friends
โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูไลฟ์ดีกว่าเพิ่งออกสดๆร้อนๆไปเมื่อกี้ช่อง KBS เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าเต้นกันว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อกี้แอบเห็นกันแล้วว่าก็โอเคอยู่นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าเต้นกันเลยดีกว่าทุกคน โอ้ โอ้โอ้มีกล่องมีกอดด้วย DK เหรอ
ใช่ดีเค
อุ้ย DK โชกล้าม
โชว์สามคน อ๋อวนวูด้วย
อ่า
เฮ้ยน่ารักอ่ะวิ่ง
โอ้ยชอบความวิ่งวิ่งแต่เป็น pattern ที่แบบสวยงาม โอ้นี่มีก็อยู่ปะ
ใช่ใช่มีก็อยู่
เออ
โอเค
โอ้เลิศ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 
อุ้ยข้างหลังแบบ
เลิศมีการแบบเต้นโอ้เลิศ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 ชอบ I love
เอ็กซ์คูหล่อมากอ่ะ
เอ็กซ์คูปหล่อมากใช่สีผมสีนี้คือเข้าเหมือนกัน เหมือนสิ่งใน DKD
ดิโน่
โอ้โหโฮชิเต้นดูโอ้ my god
ดูไม่ได้เราจะดูใครดี
เออดูไม่ได้ใครทุกคนดีไปหมดเลย โอ้ยพี่หัวนอน เลิศ
คุณ
โอ้ยถ้าเต้นมีความแบบสะบัด ก้นนิดนึง I love
นี่ไง
อ๋อที่บอกว่าเราบอกไม่มีนะมีนิดนึงนะทุกคนมีนิดนึงนะ แอบมีนิดนึง อันนี้ใคร
เดดิโน่
ดีโน่ใช่ไหม มองไม่เห็นน้องเลย
แล้วก็เดโอ้มาด้วย
อ่า
เพราะตอนแรกได้ยินข่าวว่าเหมือนจะไม่ขึ้น stage เพราะว่าเจ็บหรือป่วยนี่แหละ
สปิริตมากเลยนะทุกคน
ใช่ เอาน้องก็มาอยู่
ใช่ใช่ ชอบไอ้ตรงเนี้ยที่ว่ามันเป็น part แบบเต้นแยก
ใช่ใช่
แปลกใหม่ดีนะปกติเราจะเห็นแบบเต้นพร้อมกันเนาะอันนี้ทำเป็นภาพไม่เห็นเลย
คือแบบ เราพยายามดูอยู่นะคุณ ดูให้ครบทุกคน
ชอบที่เขาแบ่ง part อย่างเงี้ย อ่ะแบ่ง part เป็นฝั่งฝั่งแล้วก็เป็น
นี่น้องร้องดีขึ้นมาก
เออเลิศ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  เออเลิศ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 
เออ
โอ
โอ้
้
นี่เราไปพัก
ชอบชอบความวิ่งแล้วดูมันดูไม่รกอ่ะ
ใช่
เขาคิด blocking ดีเหมือนกันเนาะ เออเนี่ยดูดิเนี่ยในความวิ่ง
เออวิ่งอีก ถ้าเราครบก็คือเละ
เลย <laughs>
เออ
เออ ชอบ
ชอบเต้นมาก
ชอบแค่นั้นแหละ
มันดูไม่รกด
ไม่รูู้สึกแบบชอบ เนาะสำหรับเพลงนี้เนาะ ความรู้สึกคืออ่ะเพลงได้ท่าเต้นดี
ใช่ได้ดีมาก
แล้วทุกคนดูดีขึ้นเยอะหล่อขึ้นแล้วมีพัฒนาการในเรื่องของการร้องการเต้นที่ดีขึ้นมากๆเสน่ห์ของทุกคนดีเยี่ยม
เขาก็ยัง เต้นพร้อมกันเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
คือคนเยอะแต่เต้นพร้อมกันเหมือนเดิม
อืม มันก็ดูไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไร13คน
อืม
มันก็ยังดูแบบให้ว้าวตลอด
ใช่
คือเพลงนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเหมือนเพลงที่ หมายถึงท่าเต้นนะอาจจะไม่ใช่เป็นท่าเต้นที่เหมือนเป็นเต้นแบบ13คนแล้วเต้นพร้อมกันทั้งฮุกอะไรอย่างนี้คือเขามีการแบ่ง
แบ่ง
ที่มาที่ไปว่าฝั่งนี้คนร้องฝั่งนี้จะเต้นอีกท่าหนึ่งฝั่งนี้คนร้องฝั่งนี้จะเต้นอีกท่าหนึ่งตรงกลางอีกท่าหนึ่งอย่างเงี้ย
ขอบขอบอีกท่าอืม
แล้วก็มีการเปลี่ยนโซนมีการวิ่งที่มันดูไม่รกหูรกตามันเหมือนคล้ายๆเป็นท่าเต้นอ่ะเออแล้วก็มีความรู้สึกว่าหลายช็อตทำให้เราประทับใจเราชอบส่วนใหญ่ก็นั่นแหละเราจะชอบอะไรที่เป็น wave wave เยอะแต่ wave มันดูไม่แย่มันดูโอเค
ใช่
แล้วก็มีความแบบ คือแต่ละคนก็อย่างแบ่งท่องร้องได้โอเคได้ดี แต่ จะเห็นใครน้อยนะ ดีโน่ปะ
เออดิโน่ดิโน่ดิโน่หน่อย
จะไม่ค่อยเห็น จองฮันกับดีโน่จะไม่ค่อยเห็นอะ
ใช่
เหมือนเขาจะเพลงนี้เขาก็จะดันพอๆกันตอนตะกี้ฟังเพลงคิดว่าไม่มีแรปอ๋อเวอร์นอนแรปอยู่เอ
แรปก็
อแบบนะก็แบบ ก็จะเห็นอยู่ใช่
เวอร์นอนกับมิงกะยูแรป
แรปนิดนึงแต่เราก็จะได้เห็นเสียงเสียงหนึ่งของมิกายูเหมือนกันแบบวอนอูอะไรอย่างนี้เอ็นคูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะท่าเต้นก็มีความแบบ ว่าฉันชอบท่อน <laughs> คือท่อน
ชอบโดนวิ่งอ่ะ
ไม่ชอบท่อนนี้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไอท่อนที่ดีเคออกมาร้องตรงกลางอะ
อ๋อ
สายตาไปอยู่ที่โอชิ <laughs> ใช่โอชิไหม
อ๋อที่เขาเต้นห้าคนใช่ไหมเออใช่ใช่โฮชิอยู่ตรง
เออที่โอชิ <laughs> เออ
ฝั่งนี้มีโฮชิมีเวนนอนเออไม่ใช่เวนนอนอะไรนะ
เออ สักคน
ดีโน่
เออ
ดีเคแล้วก็อีกสองคน
มีซึงกวางซึงกวางด้วยซึงกวางด้วยเออ
อืม ใช่
เราเลยรู้สึกว่าเออสายตาไปอยู่ที่ ท่า wave ถ้าสมมติว่า stage นี้แบบว่ามีให้เต้นกลางสายฝนได้เหมือนมอนตาเอกอะสำหรับเพลงนี้ก็โอเค ก็
นั่นแหละก็
ชอบ ดูดีทุกคนมาก I love I love ที่สุด น้อง DA ก็มีสปิริตในการที่จะขึ้น
ใช่บอกว่าไม่สบายแต่ก็ขึ้นมา
stage ในครั้งนี้ใช่ แต่ไม่รู้เป็นไรคือละสายตาจาก ใครวะชื่ออะไรวะ
โฮชิเหรอ โฮชิ
แค่โอชิแค่ stage แต่ดีเคนอะคือนางโหลงไง ปกตินางจะไม่ค่อยคนจะแบบ
อ๋อ ให้ใครไหมอะยกลำดับจัดลำดับไหม
ก็ชอบเบอร์นอนเหมือนเดิม <laughs> ไม่คือกูเนี่ยชอบเบอร์นอนเบอร์นอน main เบอร์นอนอยู่แล้วแต่ว่า stage นี้ก็คือ ชอบ โฮชิแล้วก็ดีเคแล้วก็เบอร์นอนสามคน ที่ชอบนะไม่ถึงแค่ stage นี้นะแต่ว่าเราอะ main เวอร์นอนแต่เราไม่ได้ main โฮชิกับดีเคเข้าใจปะเออ
<laughs> ของดิฟให้ ดิโน่
อืม
เด
อืม
และก็ ดีเค
เออ
จริงๆอะเมนวอนวูแต่ว่าวอนวูได้เต้นหลังอยู่แบบขอบขอบแล้วก็หลังๆบ่อยมากเพลงนี้
ขอบขอบไง เออ
ใช่ก็เลยแบบว่าเออเลือกเอาตามที่ว่าเราแบบเออ
เรารู้สึกว่าเราประทับใจกับ stage นี
ใช่แต่ว่าเราก็ประทับใจทุกคนแต่ว่าเลือกแบบ
้ เออ
ที่ดีที่สุด
วิตอนแรกที่เป็น wave อะเลิศมากเลยนะที่ว่าลงกันเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็มี wave ขึ้น wave ลงแล้วก็
อืม
ไปฝั่งซ้ายขวาอะไรเงี้ยคือเลิศเขาเล่นภาพดีมากๆเลยอ่ะก็ยังไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสำหรับ SEVENTEEN ก็ ชอบ I love ก็สำหรับ stage นี้
ดูเราเหนื่อยๆแล้ว EP นี้
เออเราเหนื่อยไม่มีคนมาโวกเวกโวยวายกับเราไง เออเราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่มีใครมาอะไรกับเราใช่
อาจจะ เงียบเหงานิดนึงนะทุกคน
เออ เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคือ S.Coups
อืม
ทรงผมคือสำคัญมาก
หล่อด้วย
หล่อขึ้นด้วยก็ไม่เคยเห็นทำทรงนี้เนาะเออ
มีเสน่ห์แหละเขาหล่ออยู่แล้วแต่เขามีเสน่ห์เพิ่มขึ้นคือทุกคนมีเสน่ห์เพิ่มขึ้น
มีเสน่ห์แหละใช่เขาหล่ออยู่แล้ว เพลงชอบนะเริ่มรู้สึกว่าเออแบบ เฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่าเพลงมันก็ไม่ได้แย่อะมันก็ฟังง่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันเพราะมันฟังได้เรื่อยๆเออแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างที่บอกอะถ้าเต้นของ SEVENTEEN เพลงเนี้ยมันไม่ได้เดือดเหมือน Home เหมือนอะไรที่มันเป็น Don't Wanna Cry ที่เป็นท่าเต้นแบบ เยอะแยะมากมายแต่เขาเล่นภาพชัดเจนเพลงนี้
ใช่
ชอบ I love เนาะทุกคน ใช่ไหมพี่ดีฟ
ใช่
ใครจะคบก็คบไปนะ
<laughs> ไม่ครบ
ขอดูก่อนรอบนี้เออ
เคยคิดจะครบตั้งแต่ฮิต
ขอดูก่อนตั้งแต่ฮิตแล้วพอซ้อมเต้นไม่ไหวจริงๆนะทุกคนนะโอเค อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเนาะพี่ดิมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะมา react เพลงอะไรกันนะ เดี๋ยวรอดู
ซึ่งเดี๋ยวบอกก่อนว่าคือบางเพลงที่แบบมีคนขอมาอย่างเงี้ยเราก็ดูไปแล้ว
อ่า ดูไปแล้ว
ซึ่ง เราเริ่มมาทำคลิป react ตอนต้นเดือนเกือบต้นเดือนมิถุนาใช่ก็คือ
ใช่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 
บางเพลงที่เพื่อนๆขอมาอย่างเงี้ยเราแบบบางคนดูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มา react อาจจะรอ comeback หน้าของหลายๆวง
ใช่ อ่าแต่เพลงไหนที่คุณเดย์ไม่ได้ดูคุณเดย์อาจจะ
ก็แล้วกัน
react ให้ได้นะเพราะว่าบางเพลงก็ยังไม่ได้ดูจริงๆอาจจะฟังเพลงมันผ่านแต่ไม่ได้ดูท่าเต้นไม่ได้ดู
ใช่ เนี่ย
MV
อืม
เราก็อาจจะไม่ react กัน เนาะ
ดูหมดแล้ว
เออ
<laughs> ใครออกอะไรก็ดูหมดแล้ว
เราอาจจะไป เราอาจจะมา react กันนะถ้า
ใช่
นะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ลากันไปก่อนก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะฮะเหมือนเดิมเลย
กดไลค์ กด subscribe นะครับ
ใช่ช่องทีมเดียวหวังเหมือนเดิมนะครับโอเคก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบหน้าจะ react เพลงอะไรกันนะทุกคนโอเคไปแล้วเย่วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ยี่
อันยอง
อันยอง